สามารถกดคลิกตรงแถบด้านนี้ได้เลยนะครับ กดจิ้มเข้าไปนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเด้งขึ้นมานะครับเป็นตะกร้านะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ ใครสนใจแพ็กเกจอันไหนหรือว่าสนใจอะไรนะครับ สามารถกดแล้วก็สั่งมาลองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟพี่ไผ่นะครับเราจะเป็นสบู่นะครับ แล้วก็ตัวหนังไก่นะครับ สามารถลองได้เลยหนังไก่เนี่ยมีอย.แล้วกาแฟพี่ไผ่เนี่ยเป็นน้ำตาลที่มาจากหญ้าหวาน แล้วตัวนี้นะครับเป็นอาราบิก้านะครับ เป็นแบบคั่วและไม่คั่วอยู่ในซองเดียวกัน ทานแล้วหอมรู้สึกสุขภาพดีนะครับทุกคนไม่ใช่แค่เพียงรู้สึกแต่สุขภาพดีจริงๆนะครับแต่วันนี้เนี่ยหนังไก่เนี่ยเราก็มีถึง3รสด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น original นะครับรสต้มยำหรือรสหม่าล่านะครับ ใครที่ รักความ อนุรักษ์ไว้นะครับ ก็แนะนำให้ทานรสหนังไก่นะครับ หรือใครชอบความจี๊ดจ๊าดพี่เลิกไม่ชอบกินต้มจืด พี่เลิกชอบทานต้มแซ่บหรือใครอยากจะลองทานรสต้มยำตัวนี้ครับ ทานได้เลยครับรสต้มยำจี๊ดจ๊าดมาเดี่ยว ใส่เดี่ยวแน่นอน รสต่อมานะครับ ผมเพิ่งกลับมาจากจีนนะครับ ได้ทานหม่าล่านะครับถึงต้องบอกว่ามันเผ็ดร้อนระอุไปถึงข้างในนะครับทำให้ในใจเราเนี่ยคิดถึงใครบางคนบรรยากาศองศา 50 ฟาเรนไฮต์ everyday ไม่ใช่วันธรรมดาเพราะจะทำทุกๆวันให้เป็นวันวาเลนไทน์ หนังเคสโทรศัพท์ฉันเคยมีรูปเธอและก็เบอร์คนสำคัญอยู่ข้างในเมโมบายมองนอกหน้าต่างบรรยากาศโคตรจะชิลตอนนั้น feel เหมือนจะกินหนังไก่อยู่ที่ห้อง แต่ว่าฉันนั้นก็ไม่เคยคิดถามเธอจะหลอกให้ฉันสั่งซื้อฉันก็ไม่เคยคิดขวาง ฉันแค่เข้าใจว่าหนังไก่อร่อย แต่วันนี้ก็เข้าใจว่าอร่อยเหมือนเดิมนะครับเผ็ดร้อนระอุไปถึงข้างในนะครับทุกคนทานได้เลยนะครับ1 2 3 4ใครอยากจะกดไปลองใช้นะครับ5สบู่ วันนี้นะครับ อร่อยไม่ใช่แค่ในห้อง อร่อย ไปถึงไหนถึงกัน อร่อย ด้วยความมัน แต่ไม่มีความมันในหนังไก่ขอบคุณครับ